วันนี้มารีวิว BMW X1 ปี สองพันสิบห้า จดใช้งานปี สิบหก นะครับพี่ คันนี้ไปออกใหม่นี่อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านกว่าเลยนะครับ แต่วันนี้ราคาไม่ถึงครึ่งล้านด้วยซ้ำพี่ ราคาคันนี้รวมโปรโมชั่นแบงค์สิบรถเหลือแค่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพามาดูว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรให้บ้าง และตัวรถสภาพสวยใหม่ขนาดไหนนะ ตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ และเป็นชุดแต่ง M Sport ด้วยตัวรถคือสวยมาก เป็นรถบ้านลูกค้านำมา turn เองเลยคันนี้ เดี๋ยวพามาดูตัวรถกันนิดนึงครับผม อ่ะ ก็เริ่มจากตรงฝั่งด้านหน้าของเขาเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าที่มีรูปลายดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของตัว BMW อยู่แล้ว ก็น่าจะไอ้หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ไม่ว่าจะรุ่นไหน ตัวกระจังหน้าดีไซน์เขาก็จะประมาณนี้นะ คันนี้นะมาพร้อมเซ็นเซอร์หน้าและหลังนะครับ ส่วนไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะ คันนี้บอกเลยว่าสีขาวคือใหม่มาก ริ้วรอยแทบไม่มีตัวรถไม่เหลืองเลยนะครับ ส่วนตัวแม็กครับเป็นแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ แม็กตัวนี้เป็นแม็กห้าก้านแบบก้านคู่นะ ตัวแม็กสภาพคือโอ้โหสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up ได้เลยนะ บอกเลยว่าตัวแม็กนี่ดีไซน์มาได้สวยงามดูหรูหรามาก และคันนี้ที่มีโลโก้ บี เอ็ม ให้ตรงกลาง แค่อะไรก็ตามนะพี่ แต่พอมี BMW ไปติดแล้วนี่คือมันทำให้ดูแพงขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ตัวรถนี่ราคาแค่หลักแสนพี่ แต่เขาก็ยังมีมูลค่าเหมือนหลักล้านอยู่ดีนะสำหรับดีไซน์รูปลักษณ์แบรนด์ของเขานะครับ ตรงกระจกนะเป็นสีดำตัดกับตัวรถแบบนี้สีขาวสวยๆแบบนี้เลย นี่สภาพคือสวยกิ๊บนะครับโอ้ยแล้วก็มาดูที่ด้านในตัวรถกันบ้างนะ แผงประตูครับผมตกแต่งด้วยตัวหนังสีแดงนะ เป็นสี two-tone หรือ three-tone เลยก็ว่าได้พี่ว่ามีสีเทาตัดด้วยนิดนึงนะครับ เป็นหนังสีแดงสวยๆแบบนี้ตัดด้วยตรงนี้เป็นสีเทาแล้วก็ด้านบนเป็นสีดำนะครับ ตัวด้านในนะมาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ เบาะหนังสีแดงทั้งคันนี่ตัวนี้พวงมาลัยเป็นหนังแบบนี้นะ ดีไซน์สวยงามหนังนี่ยังแบบหยาบๆอยู่นะ ยังไม่เรียบนะครับ ก็หมายถึงว่ายังใช้งานมาไม่เยอะนะครับ ส่วนตัวเบาะก็สภาพใหม่ตึงมาก ตัวเบาะนี่เป็นแบบปรับเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยมี Memory Seat นะครับ สามารถเซตเบาะได้นะ ว่าอยากให้ ตั้งค่าอยู่ที่แบบไหนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มีตัดขอบสีขาวแบบนี้นะทำให้ดูรถมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าจะเปิดอยู่ตรงนี้นะ จะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะพี่ ตัวรถยุโรปไฟหน้าจะเปิดอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ตรงกั้นไฟเลี้ยวเนาะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะสลับไปอยู่ฝั่งซ้าย ตัวหน้าจอเรือนไมล์ก็ตกแต่งมาได้สวยงามนะ มาพร้อม push start พี่คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากสวยมาก ไมล์แค่แสนนิดๆเท่านั้นเอง ตรงหน้าจอมีให้ครับผม แอร์เป็นแบบปรับออโต้เรียบร้อย คันนี้นะ โอ้โห ดูตรงกลางสิ ดีไซน์โคตรสวยครับ เกียร์ออโต้ครับผม และตัวนี้ก็มาพร้อมเบรกมือแบบ manual นะ ตรงนี้แผงควบคุมหน้าจอพี่สามารถควบคุมหน้าจอได้จากตรงนี้เลย ก็ใช้งานได้ปกติครบทุกอย่างครับ ตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำได้อีกหนึ่งจุดนะ ก็มีเก๊ะเก็บของให้เปิดมาเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย นี่เปิดได้อีกชั้นหนึ่งนะพี่ เปิดได้สองชั้นเลยนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไหนดูสิ ยกขึ้น แล้วถ้าเอาลง ก็เอาลงได้ แล้วเราจะใช้ทำอะไรดี ก็ถ้าเป็นลูกค้า ลูกค้าจะใช้ทำอะไรครับ ใส่โทรศัพท์นี่เหรอ ก็แล้วแต่จะสะดวกนะ แต่สมัยก่อนใส่โทรศัพท์มันใส่ได้นะ แต่พอตอนนี้ทุกวันนี้โทรศัพท์มันใหญ่เนาะ ถ้าใส่โทรศัพท์น่าจะไม่ได้ละ แต่ว่าถ้าโทรศัพท์ลูกค้ามันเครื่องเล็กมันได้อยู่เห็นไหม นี่เฮ้ยย่ากล้อง ว้าวแวบกลับมาก่อน ขากล้องมีปัญหานิดนึงครับขออภัย ก็ถ้าเป็นโทรศัพท์สมัยก่อนนะมันก็วางได้แหละ ถ้าเป็นโทรศัพท์แบบยุคที่ว่ามันแบบเรียวๆเล็กๆนะ แต่ทุกวันนี้โทรศัพท์มันก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเนาะ อาจจะวางโทรศัพท์ไม่ได้ หรือลูกค้าคนไหนที่ใช้โทรศัพท์เครื่องเล็กมันก็ อาจจะทำได้นะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวดู มาดูแบบการปรับเบาะอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะว่ายังใช้งานได้ปกติไหม เงียบนี่สามารถปรับได้ปกตินะ มองเห็นความแตกต่างไหมเนี่ย นี่ขยับได้ปกตินะครับ ก็ใช้งานได้นะ ระบบไฟฟ้าของตัวเบาะครับผมนี่ขยับไปด้านหน้าถอยหลังได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับ สวยงามมากตัวรถ มาดูที่ด้านหลังกันบ้าง อุ้ย ตัวนี้ใส่พรมกันเพื่อนเอ้ยกันเปื้อนมาเรียบร้อยนะ รู้สึกคำพูดวันนี้เพี้ยนๆไปนิดนึงขออภัยด้วยนะภายในถือว่าใหญ่มากนะครับดูวิลองเข้ามานั่งดู สบายมากครับผม ก็ตรงนี้มีที่เก็บของให้ด้วย เก็บโน่นเก็บนี่ได้นะครับ ด้านหลังก็เอ้ยด้านหลังก็ตึงกว่าด้านหน้าอีกนะ ด้านหน้าก็ตึงแล้วด้านหลังก็ใหม่ไม่แพ้กันครับ ตัวเบาะหนังนี่ยังไม่เคยนั่งมาก่อนนะครับ สภาพคือสวยมาก โอ้โห แล้วดูที่ที่พักแขนคันนี้ ที่พักแขนโคตรใหญ่ วางแก้วน้ำได้อีกสองใบ ใหญ่มากพี่ ปกติถ้าเป็นรถคันอื่น หรือรถรุ่นอื่น มันจะบอกว่าได้ครึ่งเดียวของอันนี้ก็ว่าได้นะ แต่อันนี้พี่มีให้โคตรใหญ่นั่งกันสองคนนี่คือไม่ต้องแย่งที่พักพิงแขนกันเลยดูดิ ใหญ่มากนะ เอาเรื่องล็อกทรงนั่งสบายเลยแหละ โอ้สวยจัดพี่ เบาะนี่ก็กิ๊บมาก ก็ดี จ้าเดี๋ยวออกรถแป๊บนึง จ้าเท้าติด ตรงนี้ก็สามารถวางได้ด้วย วางขวดน้ำได้ด้วย เดี๋ยวพามาดูพื้นที่การเก็บของบ้าง ด้านหลัง สมมุติพับเบาะลงไป เบาะนี้พับได้นะ พับได้แบบเรียบแบนเลยนะ เป็นไง ตอนพับเบาะลงมานี่คือแบนระนาบไปเลยนะ สามารถปูท็อปปิ้งปูนงปูนอนได้นะ เอาไปแคมปิ้งนี่ดีเลย เป็นรถเก๋งทรงห้าประตู เดี๋ยวเอาขึ้นก็เอาง่ายๆ มือเดียว จึ๊บ นี่ทำง่ายนะ มือเดียวได้เลย เห็นไหม ไม่ต้องใช้สองมือเลยก็ได้นะพี่ ใช้งานง่ายนะครับ ส่วนท้ายรถนี่จะเปิดได้ไหม ใกล้กับตัว Xpander ไปได้หนึ่ง ลองเปิดดูสิ อืมเปิดได้อยู่ไม่โดนนะครับ นี่เลยพื้นที่การเก็บของโคตรใหญ่โคตรเยอะครับผม ดูนะ นี่มีช่องนี้ให้ด้วย ช่องเก็บของข้างๆให้ด้วยนะครับ ตัวรถคือเนียนกิฟ มี power outlet อยู่ตรงนี้ให้ด้วย อยู่ข้างๆครับผมโอ้ ตรงนี้ก็สามารถเก็บของเพิ่มได้อีกไหนๆเปิดดูด้านล่างอีกดิมีอะไรให้อีกไหม ปึ๊บนี่สามารถเก็บนู่นนี่นั่นอีกนะพี่จะใช้เก็บอะไรลองดีไซน์ได้เลยอ้าวกล้องไหมแกขออภัยด้วยลูกค้า วันนี้กล้องตกแปลกๆนะเวียนหัวแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย อ่ะกลับมาต่อครับผม ตัวรถนี่คือสภาพสวยมากนะรับประกันไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวก่อใหม่แน่นอนเอาไปง่ายๆพี่รับประกันโครงสร้างเดิมครับ ไปตรวจเจอที่ไหนถ้าเคยโดนชนหนักเอามาเลยซื้อคืนเต็มจำนวนครับเซ็นเซอร์หลังมีให้อีกสี่จุดนะ เรื่องนะ สภาพรอบคันริ้วรอยน้อยมากก็ริ้วรอยก็มีแค่ริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปการันตีเลยไม่มีริ้วรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวหรือก่อใหม่ครับตัวรถใหม่มากเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีขับดีไม่อืดไม่ช้าจนเกินไปนะครับมาพร้อมดีไซน์ที่เป็นของรถยุโรปอยู่แล้วขับไปยังไงก็สวยงามพี่ดีไซน์เขาเป็นดีไซน์ที่ไม่ตกยุคเลยนะสำหรับ BMW คันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคันนี้พี่ไปออกใหม่สองล้านกว่าผ่อนเป็นหมื่นนี่แล้วโอ้โห แล้ววันนี้กล้องเราเป็นไรเนี่ย ผ่อนเป็นหมื่นดาวเป็นแสนนี่ยังผ่อนเป็นหมื่นอยู่เอ้าแต่วันนี้ครับเครดิตดีออกรถสิบบาทผ่อนไม่ถึงหมื่นที่ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาสำหรับ BMW X1 คันนี้คันนี้โคตรสวยโคตรสุดและเพิ่งมีเข้ามาคันเดียวในร้านเลยแน่นอนว่าอีกสักพักน่าจะออกไปพี่สำหรับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาเลยว่าอยากได้พี่และอย่าลืมแคปหน้าจอทักเข้ามาบ้านเขียวที่ แอท หนึ่งสองสาม บี นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สวัสดีครับ